กิจกรรมกลางแจ้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแป้งและ
ครูฝ้ายค่ะ
วันนี้คุณครูนะคะมีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ชื่อกิจกรรมอะไรคะครูฝ้าย
กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางค่ะ เด็กๆ อยากทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเล ย
อุปกรณ์ในการเล่นนะคะเด็กๆ ห่วงยาง ถ้าเด็กๆไม่มีห่วงยาง เด็กๆสามารถนำกระดาษมาขยำเป็นรูปวงกลมค่ะ หรือเด็กๆนำขวดน้ำมาวางเป็นแนวนอนก็ได้ค่ะ สถานที่เล่นนะคะ เด็กๆสามารถเล่นในสถานที่ที่มีพื้นที่โล่งกว้างนะคะ หรือว่าเด็กๆจะชวนผู้ปกครองไปเล่นที่สวนของหมู่บ้านก็ได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆกระโดดข้ามไปทีละขั้นค่ะ
เด็กๆ อย่าลืมนำกิจกรรมนี้ไปเล่นกับผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งภาพหรือวิดีโอมาให้คุณครูดูที่ไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจอมและครูจิมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย